สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ เรากลับมาพบกันในอีก หนึ่ง คลิปวิดีโอนะครับ รถ ในวันนี้นะครับเป็น Nissan Frontier ปี 2005 นะครับ เครื่อง 3.0 ZDI 4 ประตูนะครับ เรียกได้ว่าเป็นรถครอบครัวขนาดเล็กเลย เพราะว่ามีหลังคาแคลรี่บอยด้วย และมีแอร์หลังด้วยนะครับ คันนี้นะครับ ขายสดเลย ราคาเบาๆ 158,000 บาทนะครับ 158,000 บาท คันนี้รถสวยนะครับ พร้อมใช้ หน้าหลังเดิม เดี๋ยวเราไปดูภายนอกภายในกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างสภาพคันนี้นะครับ กระจังหน้าแบบรังผึ้งนะครับ ไฟหน้าพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็มีไฟจับหมอก หนึ่งคู่นะครับ ด้านหน้า เป็นล้อแม็ก4ล้อนะครับ ล้อแม็ก4ล้อ ยางของดันล็อปนะครับ ปี 18 ยางปี 18 นะครับ ดอกแน่นๆเลย คันนี้รถขับดีมากนะครับ รถขับดีมาก ผมได้ลองขับแล้ว มีซุ้มล้อนะครับ เพิ่มความ ดุดันขึ้นมานะครับผม มือจับแบบโครเมียม กระจกมองข้างแบบโครเมียม นะครับ รถสวยนะครับคันนี้รถสวย ใครหารถ สไตล์นี้อยู่รับรองไม่ผิดหวังนะครับ มีแหลกหลังคาด้วยนะครับ เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ได้เยอะเลย นี่นะครับ พร้อมใช้เลยนะครับคันนี้พร้อมใช้เลย เดี๋ยวไปดูภายในกัน ภายในนาวาร่าขออภัยครับ Frontier คันนี้เป็นโทนสีครีมซะส่วนใหญ่นะครับ มีคอนโซลหน้าเท่านั้นที่เป็นสีเทาดำนะครับ ระบบไฟฟ้ารอบคัน มีลายไม้แซมนะครับ แผงประตูข้าง เกียร์ ช่องแอร์นะครับ แล้วก็ คอนโซลกลาง ครับผมสวยสวยเพิ่มความหรูหราสบายตานะครับ ภายใน เบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนัง ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ ทั้งหน้าและหลังเลย กระจกหลังนี้จะมี ตัดนะครับ เพื่อ หยิบของหรือเด็กเล็กๆสามารถปีนเข้าปีนออกได้สบายเลยนะครับ ระบบไฟฟ้ารอบคันนะครับผมระบบไฟฟ้ารอบคัน กระจกใช้งานได้ปกติทั้ง4บานนะครับ ฝั่ง คนขับจะเป็นออโต้ขึ้นลง นะครับ ฝั่งซ้ายก็ลงขึ้นลงปกตินะครับ ใช้งานได้ทั้ง4บานนะครับ ปกติ ตรงกลางนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นระบบควบคุมปรับอากาศ สวิตช์ตัวนี้จะเป็นเปิดปิดแอร์หลังนะครับผม ระบบจอนะครับ ทัชสกรีน ระบบความบันเทิง เกียร์ 5 สปีดนะครับ ช่องวางแก้วน้ำ นะครับ พวงมาลัย power คันนี้วิ่งเพียง 201,000 นะครับ ปี 05 วิ่งเพียง 201,000 แอร์เย็น นะครับ เครื่องดี ช่วงล่างดี รถได้สภาพครับ คันนี้รถได้สภาพมาก ไม่โทรมนะครับ ไม่โทรม มีร่องรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะครับ มี ริ้วรอยบ้างเป็นปกตินะครับ เพราะรถอายุปูนนี้แล้ว ครับ ด้านหลังก็กว้างขวางครับ ภายในสะอาดนะครับ ภายในสะอาด ภายนอกก็ดูดีนะครับ เดี๋ยวดูซอกประตูนะครับ ด้านคนขับ กาวยังติดอยู่เลยนะครับ กาวยังติดอยู่เลย ใครหาตัวนี้อยู่นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ไม่ผิดหวังแน่นอน ไปกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ คนข้างหลังนี่ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ มีแอร์ให้ เดี๋ยวดูช่วงล่างกันครับ ช่วงล่างก็สวยๆเลยนะครับ สวยๆเลย ไม่มีผุนะครับ ไม่มีผุ คัสซีสวย ยางอะไหล่พร้อมนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ด้านคนขับและช่วงล่างนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ด้านท้ายนะครับ นี่ด้านท้าย มีแคลรี่บอย มีแอร์หลังนะครับ มีลำโพงให้ฟังเพลงสบายๆชิลๆ เบาะนั่งข้างหลังนะครับ ไม่ต้องกลัวลำบากเลย นุ่มๆ นิ่มๆ นะครับ คนนั่งเต็มก็เอาสัมภาระ ขึ้นแหลกหลังคาบนแคลรี่บอย ได้เลยนะครับ ดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้าย ด้านท้ายก็มีตำหนิหน่อยนะครับ ตรงนี้ตรงมุม นะครับ นิดเดียว ไม่น่าเกลียดอะไรนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อกันช่วงล่างนะครับ ด้านคน ผู้โดยสาร นะครับ อาจจะไปไวนิดนึงนะครับ จะครบ10 นาทีแล้ว เดี๋ยว คลิปมันตัดนะครับ ประมาณนี้นะครับ เข้าประตูนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูในห้องเครื่องกัน ตอนนี้ก็อยู่ด้านหน้าห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวดูรอบๆนะครับ แล้วเดี๋ยวผมแจ้งราคารายละเอียดไปด้วยเลยนะครับ เบื้องต้น นะครับ คัสซีเดิมนะครับเดิมๆรถสวยมากนะครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับ ราคาคันนี้ สดนะครับ 158,000 บาทนะครับ สามารถต่อรองได้นะครับ ราคาต่อรองได้นะครับ แนะนำลูกค้าเข้ามาดูรถและทดลองขับก่อนนะครับ ถ้าสนใจจริงๆ เราค่อยต่อรองราคากันหน้างานเลยนะครับผม ว่าลูกค้าไหวเท่าไหร่สะดวกเท่าไหร่นะครับ เอกสารพร้อมโอน เอกสารพร้อมโอนเลยนะครับคันนี้ ประมาณนี้นะครับ เบื้องต้นก็จะประมาณ นี้นะครับที่ถ่ายให้ดูนะครับภายนอกภายในซ้ายขวาหน้าหลังนะครับห้องเครื่อง คันนี้พร้อมใช้เลยนะครับ เป็น Frontier 3.0 ZDI นะครับอัตราเร่งอาจจะไม่ปู๊ดป๊าดนะครับผมได้ลองขับแล้วแต่เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีมากๆนะครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างดีมากๆนะครับ ปี 2005 นะครับราคาที่แจ้งไปนะครับ 158,000 บาท นะครับ ถ้าลูกค้า สนใจนะครับสนใจเข้ามาดูรถและทดลองขับได้เลยนะครับราคาสามารถต่อรองได้นิดหน่อยนะครับนิดหน่อย นะครับมีแอร์หลังพร้อมใช้เลยนะครับไปกันได้ทั้งครอบครัวนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจเข้ามาดูรถนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ